สวัสดีค่ะ ดิฉันชุติมาถิ่นขาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรนันท์เจริญผล
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วแรงงานอุบล โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 รายการข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์การคุ้มครองแรงงานในจังหวัด ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 สิงหาคม 2563 ค่ะ คุณจิรนันท์คะ ในสัปดาห์นี้มีข่าวสารอะไรคะ
ค่ะสำหรับข่าวสารแรกในวันนี้นะคะ พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้อง ลูกจ้างจำนวน 3 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้องทั้งหมด 19 คน เงินตามคำร้อง 81,345 บาทค่ะ
รายแรก วันที่ 24 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการโรงภาพยนตร์จำนวน 1 คน ยื่นคำร้องว่า นายจ้างได้ค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 3,480 บาท
รายที่ 2 วันที่ 24 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวน 17 คน ยื่นคำร้องว่านายจ้างได้ค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 69,300 บาท และค้างค่าจ้างขั้นต่ำ 2,625 บาท รวมเป็นเงิน 71,925 บาท
รายที่ 3 เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการรับส่งพัสดุจำนวน 1 คน ยื่นคำร้องว่า นายจ้างไม่คืนเงินประกันการทำงานจำนวน 5,940 บาท พนักงานตรวจแรงงานพิจารณาเบื้องต้นแล้ว เป็นคำร้องที่มีมูลเหตุอันเชื่อว่ามีข้อพิพาทดังกล่าวเกิดขึ้นจริง จึงรับคำร้องเพื่อพิจารณาและวินิจฉัยคำร้องต่อไป
ผลงานของพนักงานตรวจแรงงาน ช่วยเหลือให้ลูกจ้างได้รับเงินตามคำร้อง 2 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 6 คน ได้รับเงินจำนวน 43,900 บาทค่ะ
พนักงานตรวจแรงงานตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง พบนายจ้างไม่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ในเรื่อง จ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ไม่ประกาศกำหนดวันหยุดตามประเพณี ไม่จ่ายค่าจ้างในวันหยุดตามประเพณี ไม่จัดทำข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ทะเบียนลูกจ้าง พนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานทุกกรณี
สำนักงานมอบหมายพนักงานตรวจแรงงาน ให้ความรู้เกี่ยวกับการเสริมสร้างการจ้างงานผู้สูงอายุในสถานประกอบกิจการ 4 ครั้ง ผู้ใช้แรงงานเข้ารับการอบรมจำนวน 150 คน เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทราบสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายความปลอดภัยการทำงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน และกฎหมายคุ้มครองผู้ใช้แรงงานในภาคเกษตร เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทำงานในสถานที่ทำงานด้วยความปลอดภัย เป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแส แนะนำบุคคลในครอบครัวหรือชุมชน มิให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ และละเมิดสิทธิของตนเองจากการทำงานได้
สำนักงานตรวจประเมินมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน1แห่ง
ซึ่งเป็นบริษัท พรูเด็นเชียล แอมพลิ ไทยแลนด์ จำกัด บริษัทได้ส่งตัวแทนนำเสนอผลงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี
ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรับฟังข่าวสารเนื้อหาสาระการคุ้มครองแรงงานได้ที่ Facebook Fanpage เว็บไซต์ YouTube Channel ของสำนักงานตามที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สัปดาห์นี้ดิฉันชุติมาถิ่นขามและคุณจิรนันท์เจริญผล ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกับรายการรอบรั้วแรงงานอุบล โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ